เมกุริทึมแผ่นมาร์กตาไอน้ำ ช่วงที่แล้วเส้นได้ได้รับภารกิจจัดชุด สอง ชุดในธีมซานต้าขาวแดง และธีมนีออน เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเส้นได้จะจัดชุดออกมาได้ถูกใจหนุ่มไว้ขนาดไหน
โอ้ยมันจะมีไหมเนี่ย ธีมซานต้าสีขาวแดงอะไรอ่ะมันจะมีไหม แล้วก็เสื้อไว้ก็มีแต่ street อ่ะโอเคก็ยังมีแดงอยู่
มีอยู่
นี่แดง แดง off-white โอเคมันชอบใส่อยู่ ตัวนี้ชาวร็อก ชาวร็อกตัวนี้คืออยากจะแบบว่าเก็บไปแบบเก็บไปซ่อนมากเก็บไปซ่อนมากคือคือแบบเก่าๆเนี่ยมันใส่เสื้อเก่ายังไงไม่ได้ถูกๆนะแพงด้วยเนี่ยสองสามพันน่ะซื้อได้ไงเก่าแล้ว
แล้วคนชอบได้หมด
บอกว่าให้แต่งตัวดูรวยเนี่ยเชิ้ตเอยสแล็กเอยเออไม่มีตังค์ช่างมันขอดูรวยไว้ก่อนไม่มีตังค์ช่างมันขอดูรวยไว้ก่อน
เสื้อมือสองนะ
แดงขาวน้ำเงินอันนี้คือนั่นอ๋อตัวนี้ใส่ที่อเมริกาตอนที่อยู่ซานฟรานซิสโกได้อยู่มันมีมันมีความขาวและแดงอยู่
แล้วแฟนก็แต่งตัวดูจนจนมือสองเงี้ยเนาะเออเสื้อเก่าเงี้ยนะ หัวดูรวย
ส่วนมากจะแต่งตัวสีโทนโทนดำ
ไม่ไม่ยอมรวยสักทีเงี้ยไม่ยอมดูรวยสักที
ชอบไล่นางเพราะว่าลูกค้าเขาแบบสีสันของ branding อะไรอย่าง
ลองแต่งแล้วแต่ไม่รวยสักที
จริงเหรอ
นี้ต้องแบบเออมีสีบ้างเฮ้ยแต่ว่าอันนี้ก็ผ้าพันคอก็ได้นะนี่ลิเวอร์พูลด้วยเนี่ย
เดี๋ยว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 
อันนี้คือว่าใส่ตอนนั้นตอนที่ลิเวอร์พูลแชมเปี้ยนลีก
แต่มันขาวแดงไง
ได้อยู่ใช่ไหม
แล้วลิเวอร์พูลเตะอะไรนะ
ได้อยู่
สี่ศูนย์ ยิงบาร์ซ่าปังอยู่อันนี้น่าจะได้เข้ากับตอนคริสต์มาสพอดีช่วงปีใหม่ธันวาพอดีเลย
แมตช์นี้สี่ศูนย์ ตอนแชมเปี้ยนลีกมั้ง
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็พอจะ matching ได้นี่ก็น่านางใส่บ่อยเนี่ย เดี๋ยวไม่น่าพอตู้หนึ่งสูทไหม เนี่ยชอบมากเวลาไว้ใส่สูทเนี่ยแบบหล่อหล่อไม่ไหวอ่ะหล่อแบบไม่อยากให้ออกจากบ้านไม่อยากให้ออกจากบ้านดูแบบว่าโอ๊ยนี่แหละผู้ชายในฝันของผู้หญิงทั้งประเทศนะคือดูมีตังค์อยู่เงินในบัญชีประมาณ ห้าพัน ห้าพัน คือเรื่องที่นางเสียเงินเยอะเนี่ยที่นางเหลือบัญชีห้าพันเนี่ยดูภาพลักษณ์เหมือนห้าสิบล้านเนี่ยภาพลักษณ์เหมือนห้าสิบล้านเนี่ยของเล่นชีวิตของเล่นอย่าให้เมานะคะทุกคนก็โดนไปหลายเยอะเอาง่ายๆถ้าเกิดมารวมกันเนี่ยได้เท่ากับรถสิบล้อประมาณ
นี่หยิบมากองเยอะมากเลยเนี่ย
สี่คันสี่คัน
ของเล่นมันราคามันแบบขึ้นไงครับ
กำไรเธอเธอนี่กำไรนี่เธอนี่ตัวนี้ซื้อมาซื้อมาแล้วขึ้นไปแล้วหมื่นหนึ่งอ่ะแน่กำไรตลอดแต่ไม่ขายแต่ไม่ขายงงมากคือผู้หญิงเราเนาะคือถ้าอะไรที่มันไม่เกิดขึ้นมาเราจะไม่นับว่ามันเป็นอย่างนั้นก็อย่างเช่นพวกเราซื้อกระเป๋าเงี้ยกระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมอย่างเงี้ยเราไม่เคยคิดหรอกมันจะราคาขึ้น
ชัดเลย
กระเป๋าเอาจริงๆมันก็มีแค่ไม่กี่ใบหรอกที่เอาออกมาใช้ใบอื่นก็ออกงานนานๆใช้ที
มาหยุดหยุดเคลียร์กันตรงนี้เคลียร์กันตรงนี้
มา
เรื่องของสมบัติพัสถานนี่ล็อกนี้จะเคลียร์อะไรว่ามาเลยจิ๊บ
เออ จ้า
อ้าวทำไมอ่ะก็กระเป๋ามันราคาขึ้นก็ถูกแล้วไงแต่
เออ
นี่
เสื้อผ้า
ของเราของเล่นเราก็ขึ้น
ของเล่นก็ขึ้นนะครับ
แล้วบางทีขึ้นเป็นหลักไม่ได้ขึ้นวันนี้เติมศูนย์ไปเลยตัวหนึ่ง
กระเป๋าก็ขึ้นนะ
เท่าไหร่
ยิ่งดีไซเนอร์ตายแต่ขึ้นเลยแต่ชาแนลนะ
ของกูก็คนทำก็ตายเหมือนกันเอา
เออโทษนะพี่เผือก
อะไรอ้าว
ของมึงหิ้วไปข้างนอกได้ไหม
เอากูกูอุ้มกูอุ้มไม่น่าปากซอยนะเอ้ากูเอาหมีเข้าเอวนะ
อ้าวพูดแล้วนะ อ้าวพูดแล้วนะเอออยากเห็น
เออ เอามาสิมาเอามึงมามึงมาเออ
ทำให้ดูหน่อย เออ อีหมีเนี่ยเอามือถือใส่ไปได้ไหม
อีหมีอะ
เออ
มันใส่เงินได้ไหม
เออ
มันทำอะไรได้บ้างอีหมีเนี่ย
ใช่
มันทำอะไรไม่ได้
เออ
มันยืนนิ่งๆเนี่ยมันนั่งได้
มันขยับแขนได้
ขาแขนมันแขนมันขึ้นลงได้
เออ
แขนมันขึ้นลงงี้
ใส่เอาไอ้หมีเนี่ยใส่เงินเนี่ยเอาไปจ่ายค่าเทอมลูกได้ไหม
เออ
ควักเช็คให้โรงเรียนอย่างเงี้ย
กูเรียกให้ให้คนขายมารับไปจากบ้านกูได้เลยเอา
แล้วพี่เคยขายไหม
ตอนโควิดกูยืนมองอยู่นานกูยืนมองอยู่นานเหมือนกันนะ เอาไงมึงมึงจะไปไหมล่ะถามไอ้หมีเนี่ยจะออกจากบ้านไหม
แต่ว่ามันก็ใช้ไม่ได้นะก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ เดี๋ยวทั้งคู่เลยนะใจเย็นๆคือเราต้องคุยกับแขกรับเชิญบ้าง
เอาละละละ
อ๋อ
inner เราตอนเนี้ย
อ๋อ เราเรา
เคลียร์ด้วย
ของขึ้น
อ๋อ
เออ
ของขึ้นจริง
เคลียร์ด้วยเออเหมือนแบบเหมือนแขเป็นเมียที่บ้านอะพี่เผือกโอ้ย
อย่างนั้นเราเคลียร์ก่อน เออ เออ
ปวดหัวจริงเลย
เรื่องของเล่นกับผู้ชายมันเป็นแบบนี้จริงๆ
ไม่มีวันจบจริงนะของเล่นนะพวกเรานะ
ใช่ครับ
เออ
ผู้หญิงก็เหมือนกันแหละก็กระเป๋าก็อ่ามันก็เป็นเป็น
อ่า
สิ่งที่รัก
แต่ละคนก็มีสิ่งที่ชอบแตกต่างกันแต่ว่าตอนนี้ชุดยังไม่ออกมาเลยว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะกับชุดแรกเลยกับธีมขาวแดงนะคะไปจัดกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ได้ว่าตัวนี้ต้องได้ เพราะว่ามันมีความสบายๆลายทางทำให้ดูไม่อ้วนให้ดูแบบสูงยาวเข่าดีไซส์เก้าอย่างนี้ <laughs> เก้าจากบ้านนะไม่ใช่เก้านิ้วเก้าจากบ้านนะไม่ใช่เก้านิ้วเก้าจากบ้านนะไม่ใช่เก้านิ้วแต่ได้ว่ามันต้องมีผ้าพันคอเพราะว่ามันเป็นความแบบคริสต์มาสเนาะอันนี้มันดูเป็นมัน street อีกแล้วมันตัวใหญ่โอเคได้แล้วเดี๋ยวได้จะให้ไว้ใส่กางเกงตัวนี้นะคะเพราะว่าได้รู้สึกว่ามันมีความแบบว่าสบายๆกับเข้ากับเทศกาลนี้แล้วก็ธีมขาวแดงเนี่ยไม่ต้องซับซ้อนมากเราไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ให้กับความคิดเราตัวนี้
ข่าวนะ
เห็นไหมมีความขาวแล้วก็แถบแดง
อืมอืม
แล้วก็มีผ้าพันคอ
เอ้ยน่ารัก
อืม
อันเนี้ย
เป๊ะมาก
เฮ้ยน่ารัก
ให้ความเป็นแบบ
ดีซะด้วย
ด
คริสต์มาสได้ดีมากซานต้าขาวแดงได้ดีมากๆเรามีรองเท้าสีแดงไว้มีรองเท้าสีแดงเยอะด้วยดังนั้นก็คือนี่ขาวแดงโอเคลุคที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อย
ี
อ่าชุดแรกเรียบร้อย
ใช่น่ารักน่ารักดีออกมาคือ
อืม คือเป็นการแบบหา item อะไรก็ได้ที่มีสีแดงซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็น
อืม
item ดูบอล
ดูบอล
ของเราซะเยอะอืม
ใช่แต่รู้สึกว่าได้จะรู้เรื่องของวัยเยอะมากเลยนะเพราะว่า
ใช่
เออ
หยิบแต่ละอันคือเสื้อตัวนี้พอดีเสื้อตัวนี้ใหญ่ไปเสื้อตัวนี้อะไรเงี้ยคือรู้ไซส์เขาเป๊ะ
ใช่
เออ
เลยอ่ะ
ใช่เพราะว่า
ถือว่าเป็นคน detail มากเลยนะคะ
ใช่เพราะคอยดูอยู่ตลอดว่าแบบ ได้จะไม่ชอบให้ไว้ใส่เสื้อตัวใหญ่เพราะมันจะดูให้เขาดูมันจะดูผอม
อ่า
แต่ street มันต้องแบบโค้งๆ
อ่า มันต้อง
ใช่ใช่
หน่อยมันต้อง oversize หน่อย
oversize หน่อย
ก่อนจะโค้งไปเล่นหุ่นก่อนให้มันหนาก่อนเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
ว่าพอเป็นอย่างนี้เราใส่ตัวใหญ่มันดูผอม
อ่
อ๋อ
ผู้ชายอ่ะมันต้องหนาหนาหน่อย
าทุกวันนี้ยังทะเลาะกันบ่อยไหมคู่นี้จริง
บ่อย
จริงเหรอ
บ่อยส่วนใหญ่เป็นเรื่องงานอย่างที่บอกคือเวลางานอ่ะไบร์ทก็ต้องไบร์ททำงานอยู่ใน part ของหลังบ้านของได้คือได้อยู่หน้าบ้านฝั่ง
อืม
production ทั้งหมด
อืม
แล้วพอแบบเฮ้ยทำไมแบบหลังบ้านเป็นอย่างเงี้ยมันก็มีการ
อ๋อ
อ่าใครง้อใครเวลาทะเลาะกัน
ทะเลาะอยู่แล้ว พี่ไหว
พี่ไว้ต้องเป็นคนง้อ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ผู้ชายครับต้องแบบว่าเอออ่ะโอเคไม่เป็นไรยอมมา
อืมอืม ยอม อ่าอ่าอ่า
เราไม่เราเป็นคนที่มันไม่ค่อยอยากมีปัญหาอยู่แล้วบางทีมันปัญหาเล็กปัญหาใหญ่อย่างเงี้ยเราก็เออให้ให้มันจบจบอืมใช่
อ่า อ่าอ่า ยอมไปยอมง้อไปเออในพ่อบ้านที่ดี
อ๋อ
ต้อง
แล้วเดี๋ยว
พ่อบ้านที่ดี
ยอม
ต้องยอมต้องยอม
ใช่แล้วเดี๋ยวเวลาเหมือนแบบเขาอารมณ์ดีแล้วแล้วเราค่อยมาบอกเขาบอกว่าเออเนี่ยไอ้ที่แบบวันนั้นน่ะมันไม่ค่อยโอเคเลยนะอะไรเงี้ยเออ
อ่าอ่า อ่า แล้วเขาฟังไหมพอเขาอารมณ์เย็นแล้ว
เขาอารมณ์ดีเขาก็โอเคไง
ทั้งคู่แบบว่าเหมือนว่า
อ๋อ เหมือนรู้ใจกันมากนะ
กุ๊กกิ๊กซุกซนแบบนี้พี่เผือกเล่นเกมเลยอยากรู้ว่าเล่นเกมจะเป็นยังไง
อืมอ่า เอาไหม คิดว่าจะรู้ใจกันมากไหมกันและกันเนี่ย
คิดว่าเพราะอยู่ด้วยกันตลอด
อ่า
น่าจะรู้
โอเคถ้าคู่นี้เขามั่นใจกันขนาดนี้งั้นไปเจอกับมินิเกมกันเลย เอาละครับเราจะมาวัดว่าคู่นี้สามารถอ่านปากกันได้แบบแม่นยำหรือเปล่า
เขารู้ตัวยังว่าเขาถ่ายแล้ว
ไม่ได้ยินเลย
เขารู้ตัวยัง
ไม่รู้ตัวนี่ยังอย่างนี้นะยังห่วงสวยอยู่
นี่หัวสวย
เออ
ครับแล้วก็เทปเราก็นับแล้วด้วยห้าสี่
เออแต่ละคุณสอนจอเออ
ดีแล้วเขา
สามครับ
เจอ
เขาไม่รู้ตัวแสดงว่า
ได้ยินป่ะ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ไม่แน่แน่ใจนะ
อ่ะตอบถูกเหรอ
รอบแรกจะเป็นให้ไว้เป็นคนใบ้ก่อนถ้าพร้อมแล้วคำแรกครับ
ได้ครับ โอ้โห
จับเวลาครับไป
move on
หมูมอย
ไม่
หมูบอยคืออะไรวะ
move on move on
หมูมอน
หมูบอล
ไม่ใช่ move move on
หมู หมูบอล
เออ
เออ อีหยังวะ
สว่าง
เออ
อีหยังวะ
อี
อีเอออีเออ
เอออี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 
อีหยังอีหยังวะ
เออเออเออ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
เออเออ
เส้นได้
ฉันได้
เออ
เออ
เลิกช้อปปิ้ง
อีสองปีบ
เอออีกสองปีถูกต้อง
เออไม่ใช่ เลิกช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เลอเลออะไรวะ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลิกเลิกเลิก
อะไรวะ
มึงอะเลิกช้อปปิ้งทักที
ใจเย็นๆเอาข้ามข้าม
ข้าม ข้ามข้าม ล้านวิว ล้าน
มึงช่วยทำภาพเป็นมือ
ล้าน ล้านล้านล้านวิว
ร้าน
เออ
เออ
ร้านอะไร
วิว
วิว
เอ
เอ
ร้าน
อ
อใช่ใช่ถูก
วิว
เปิดวาร์ป
พันว่า
เออ
มันว่าคืออะไรวะ
เปิดวาร์ป
มึงเคยเรียนภาษาใบ้เคยเรียนใบ้ตอนป
เออ เปิดเปิด
ห้า ปหก
นี่นี่
ที่ครูสอนไหม
ช่วยช่วย
ไม่เป็น
เปิด
เออ
มือเป็น
เปิด
เนี่ยเนี่ย
ท่า
เปิดเปิด
เปิด
เออ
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 วาร์ปวาร์ป
เปิดวาร์ป
เออ
เหนื่อยมากเลยว่ะเออ
บอกเลยว่าเมื่อกี้เก่งมากเจ็ดข้อถูกไปหกข้อ
เป็นไง เออข้ามไปข้อเดียวโอเคเอาล่ะต่อไปจะกลับกันบ้างนะครับเดี๋ยวให้ไว้ใส่หูฟังได้เลยเดี๋ยวจะให้ให้ให้สอดอเป็นคนพูดบ้างต่อไปจะเป็นรอบของเส้นได้เป็นคนใบ้บ้างนะครับพร้อมนะครับ
หรอ พร้อมค่ะ
คำแรก
บี
เอาเลย บี
บี
เออใช่
บี
บีเอออ่ะสอง
โอ้โหไปเพี้ยนคำด้วย
ยากนะเออ
อืม น้ำคานน้ำคานมีสองพยางค์
น่ารำคาญ
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยสองพยางค์พอตัดออกสองพยางค์
รำคาญ
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำคาน
ลำไย
ไม่ใช่ โอ้ ข้ามก่อนข้ามก่อน
เอาข้ามข้ามโอ้โห
อย่ามาเยอะ
เฮ้ย
อย่ามาเยอะ
อยากไปเยอะ
อย่าอย่า มา เยอะ
อย่ามาเยอะ
เราเราเรา
เราเรา
เรา
อะไรอ่ะ
เราแฟน
สอดอสไตล์
สอดอสไตล์
ปังมากเวอร์ ปัง
ปังมาก
โนปัง
ปังปังปังมาก
มากเวอร์
เวอร์
โอเค ฟาด
ฟาดฟาด
มาก
ฟาดมาก
แม่แม่แม่
ฟาดมากนม
แม่แม่
อ๋อฟาดมากแม่
สี่พยางค์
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 เออยั่วยั่วบทบท
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ฮะ ยั่ว
ยั่วเออบทบท
อ๋อยั่วยั่วบทบท
ถูกต้อง เออว่ะเอาล่ะผ่านไปสำหรับมินิเกมของไว้นะครับทำไปได้หกคำหกคะแนน คะแนนยังได้เท่ากันเลยนะ
ใช่
ก็เรียกได้ว่าเท่ากันเพราะไม่ใช่อะไรสอดอแบก
ครับ
สอดอแบกแบกทั้งตอบแบกทั้งทายด้วยนะคะที่ได้มาตรงตรงจุดนี้
โอเคมินิเกมผ่านไปแล้วแบบหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวเราไปดูภารกิจกันต่อดีกว่ายังเหลืออีกชุดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ยังเหลืออีกชุดหนึ่งกับธีมนีออนจะเป็นยังไงนะคะไปจัดกันเลย
มินิเกมของทั้งคู่บอกเลยว่าเข้าขากันสุดๆแต่เส้นได้อย่าลืมนะคะว่าเรายังเหลือภารกิจอีกหนึ่งชุดในธีมนีออนช่วงหน้าเรากลับมาให้กำลังใจเส้นได้กันค่ะ
ให้ของขวัญกัน หลักล้านเลยเหรอ
นางไม่เอา
นางไม่สนใจเลยสามลงสามล้านเผื่อๆเอาไปขายแล้วซื้อหมีแทน
นางไม่เอา ใช่
ตอนแรกอ่ะก็ก็เหมือนก็โกรธนิดนึงว่าแบบอ้าวเฮ้ยทำไมเอาของเล่นมานี้อะไรอย่างเงี้ย